นสูงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ กองทัพอากาศจึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายแสดงความสามารถในการใช้อาวุธทางอากาศชั้นที่ 1 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดใน 3 ประเภท ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเกียรติบัตรการบินเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงมีชั่วโมงบินเฉพาะแบบครบ 2,000 คะแนนสูงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ กองทัพอากาศจึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายแสดงความสามารถในการใช้ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยากยิ่งสำหรับนักบินขับไล่ทั่วโลก
ถูกต้อง target เลี้ยวถูกต้องแล้ว
นอกจากนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินฝึกสอนทางภาควิชาการภาคพื้น และการฝึกบินให้กับนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศโดยไม่ถือพระองค์ โดยทรงตั้งพระราชฤทัยแน่วแน่ในการถ่ายทอดพระประสบการณ์ด้านการบินให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพอากาศและประเทศชาติ
เรื่อง power นะ อย่าง event 1 event 2 event 3นี่เราอาจจะบอก burner แต่การใช้ after burner ใช้ as required เพราะว่า เราต้องการให้ ไม่ต้องการให้ เครื่อง ไปเร็วนะพยายามทำแบบ slow motion ก็ event 1คุณก็เลี้ยว เลี้ยวไม่ต้อง tight นะ เลี้ยวสบายๆเราก็จะเข้า attack พอให้เป็นรูปร่างเท่านั้น
นอกจากเครื่องบินรบแล้วทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์จากสถาบันการบินพลเรือน และทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโบอิ้ง 737 โดยทรงใช้พระปรีชาญาณในด้านการบินเครื่องบินโดยสารมาทรงประกอบการปฏิบัติ พระปรีชาสามารถด้านการบินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สะท้อนถึงพระราชฤทัยแน่วแน่ในการทุ่มเทพระวรกายฝึกฝนพระองค์อย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ทรงเป็นแบบอย่างด้านการบินแก่นักบินของกองทัพอากาศ ทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่เด็กและเยาวชนในการเป็นนักบิน